กอกสามหนกสองเชิได้เก็บเอาหมดต้มปลากวนใส่มะกอกใส่ผักสบายดีพ่อเมีพี่น้องสบายดีตอนเศ้าๆกับพันเศ้าปันได้เลยตอนนี้เวลาสี่โมงแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วหนาวพอบนนอนก็นได้แต่ว่าเมื่อนี้เห่าสชขึ้นไปคนเดียวดักยิงนกตอนไปกับเบาพิมพ์ขึ้นไปกใกล้เติบได้แต่ว่าขึ้นค่อยขึ้นค่อยไปไปยิงนกยิงยังเพื่อชดได้เมื่อภาคคนนี้อยู่บานนะนะขันว่าได้ร้ายขันว่ามาน โอ้คนดุแล oh. wow, ้วเนาะสบายดีเด้อดอกเซาทํเกมตัวไปนี่ปุ้นไปปุกบ่หี้งวุ้ยไลูน้องดานี่ตอนเช้านี่โอ้หายแล้วดาเอ้ยบ่บ่พอห่มนี่บ่เอดิบ่ห่มบ่ิดาเอา อย่าเละขกันบอยังไ,ได้ยากได้บอว้าคนไปเต็มโอเคพี่น้องจังหน่อยมันช่วยแล้ววันนี้ชิออกไปไปพ,พอกันอยู่ต้มนมงไ้เด้อนี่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 อ้าได้หน้า,นนาอบอ ใครดอกหนาวนำนี่ปเปียกเปียกยานนังจํปาเหี่ยวบ่จักเปียกนําบ่อมีคนเหี่ยวบ่จักบ่นั้นลมนี่บ่มีดอกผู้ใดละเหียว เป็นตามมวนซอนขนาดกอ,อกประมาณเจ็ดแปดตแต่ว่าเฮายิ่งหนีบดน,นับเลยตัวตายแน่เลยบัวตายแนย่ตกสองสามพอดีเฮาไปเก็บบ่เห็นนกกระโดกเะยกันแหละกอกเขาก็ตัวเดียว งาเบิ้งนี้เละไรครับเบิ้งนี่ก็คือ,คอรอบก่อนนี้เห็นแต่โตเดียวช่องโตได้ก,กอกกอกบริหูนะหากกอกพอบางไฮมังไฮห,หน่อยดนหมด หมดซาประมาณเกือบอาทิตย์นกเป่าซองโตบร่ทันยิงเลยยิงแต่กระหอกกับนกกระโดกชีได้บริขินขนาขึ้นคือมันมนั่นไขยรอกอันนี้ขึ้นยันกระหอกนาติน้นตกไปเก็บกระโบ,บพอซอ้ำขึ้นนี่ลิ มังหอก็ยังบ่มหมดได้มังหอดกขนาดขั้นต้นอื่นนีหมดแล้วนกลลยก็หอกหอก็หอกตกนกตกขนอยก่อนลงไปเก็บยิงลายลูกลกรีก็หอก กเลนกับนกน้อยนกเป่ายานแล้วชิดายกระหอกตอนเศร้าๆชักหน่อยอย,งย,ออยงิงไปยิงมาเก็บเครื่องก่อนตอนนี้เวลาเวลาหมดหมดเวลาแล้วสิบสิบโมงกายยานทีมงานทากินเขา่าเ,เขาก็จากินเข้าปะแล้ว เก็บกระหอ,อก,กเกบนี้แหละกันว่าตั้งใจหาสัดหน่อยแต่ละมือนี่กหอ,อกตัวหนึ่งนกตัวหนึ่งนี่คือจะโอเคอยู่หากินสองหลอบมากับเบาพิมพ์และก็มารอบนี้วางแต่อยกากได้ซัดใหญ่ มังไห้ยังบม่หมดเถื่อเลยยังเต็มอยู่หลบหน้าขันมาสองคนนี้มานอนจุดนี้เลยสังเกตเบิงเห็นแน่นอนเห็นเขาแน่นอนสองสามเถื่อขึ้นดักยิงนกพุละถึงถึงสูงเ่ยเบิงคือต่ำแต่ว่าสูง มีคนเก็บใครด้วอันนี้ตายเนี่ยโบตายเนี่ยก็ะหอกยิงนกเราก่อนคือกันขี่เห็นอมยังไม่ขนาดเลยก็ัะคืนนีโรดนี่เจไดเลยนอนเ่าคักขนาดจกเปดตกอู่ใส่ก็ะหอก ยังเห็นเกือบซิบอะไรกินเกี่ยวไปเกี่ยวมาหาเก็บบ่พอประมาณสามโตเลยบริตาย ได้แล้วพี่น้องเอ้ยได้กระหอกซองนกกระโดกกองเป็นสี่แต้มโบกคือมารอบก่อน ลายเลยนกกินอีมไวเลยมันยานแล้วไปแล้วเก็บเครื่องจนหมดตั้งใจวาชิลงพอดีของมาตัวหนึ่งเกาะไวยังบบตกตัวหนึ่งนตกแล้วและนกกระโดกกระตกแล้วขึ้นไปเบาของถึงก่อนบอนเคยเอาอยู่บนนั่นแหละประมาณนั่นแหละมันติดไวเห็นตกอยู่เลยไปเกาะไวย่นหัน ตัวหนึ่งนั่นตกแล้วชิดายรีบตอนกลับโอ้นอนต่ออีกหนึ่งคืนคือจีคัดขนาดเบังเบอร์งขึ้นไปเอาก่อนอทาตอนแรงๆคักได้ของเขา่าตอนแรงตอนเศร้าเขียงเงียบๆแบบนี้จัะหน่อยมาอีกอหอกหมอนี่คันของบริยิงบริยิงนกบริยิงอย่างมาแน่นอนของห,หมอ ขึ้นไปทึงๆเห็นแต่เลือดก,กตกเลยบ่ลองไปเบิ่งก่อนบ่ได้ยินเลยตอนตกนะบัวดอกอย่างบัตาอีก อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งเห็นแล้วขึ้นไปแบบโบเห็นเห็นเตอเลือด หาเก็บกระโบเห็นโหหิรายขนาดเลยมือรบมานนี่หากินยากเลยพอแต,ต่โตเดี่ยวแหละต้องเอาขิขึ้นไปเบิงอีกเลยช่องเทื่อขึ้น ยังติดอยู่ชุ่มใสติดคันบ่อนน้าตกแล้วยิงถึกโอ้ขึ้นๆลงๆสีดายเลยขึ้นไปเบิ่งอีกได้ชุ่มใสโบาตายว้าไปต่ออีกสีดายเลยไปตายบนอื่น เบิ่งไปตายบานื่นแน่นอนสี่ห้าเถื่อแล้วขึ้อตอนต้นบังไหรอบก่อนชามมือนีชองคือบเห็นเห็นเนากอกไปกอกอิสิชายด้ดิ เลือดใะเห็นอยู่ได้หนี่นี่ยังเปียกเลยนี่ปัดไปเก็บบบเห็นเลือดใะเห็นอยู่ชุ่มใสานาตกเลยนะปัดไปเก็บบบเห็น รียะๆโก๋หอกโตอย่างนี้มาทรโตทรส้องโก๋หอกคังแบรนก็ยังมา1ิโมงแล้วสิโมงยังสูงคู่งขนาดนี เหือแล้วออกไปเมื่อคืนนี้ฮเฮาก็ขี่เหือเอาไปทางลัดคันวาย่างพ่อทุกใกลขนาดนี่แหละพี่น้องเอือหานกหอกนกมานอยู่ได้ก็หอกสามนกสองเชียดไดเก็บหมดถ้าเก็บหมดนี่ได้ประมาณสิบห้าโตนกกับก็หอก ก็หอกนี่ก็ประมาณสิบสองสิบสามตเนี่ยก็หอกหอกข้าลายนี่นกประมาณเจ็ดแปดลูกประมาณนี้แหละคุยิต้มปลากวนใส่มะก,กอกใส่ผักมีหางลูกหนึ่งเพิ่นกแกงให้กินแซ่บแล้วหอ,อมหอ,อมโอ้หนึ่งโมงทุกคนเลยพอดีอยากเข้าเลยหนึ่งโมง เชียงเลยเียงเลยเียงเลยจมาวนำกันเด้อพเียี่น้องจะดดนจะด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 มาดอยูแล้วมาอยู่ยากจะดตอนหนึ่งางด้พี่น้อง้อ้อนาลทีขาเที่ยงให้เดือนขาาเขาเที่งเดนบอลเดียวแล้วหนึ่ยากะ ตมับนาะดีครับ่หมูวานนี่ตมเลยขันเนาะแต้แม่จจกกระบาดอันไหนเอ็มรือคือจะกระตแ่นลงมงันพอเอาหรอัน้จะโดนจมีอ้มมันโอ้ปานนี้มือสุดท้ายจงเขาเห็นบ่ีกับตามบ้านถูอกอะรกับบอกเราเลยดิว่างไปลง จองเท่านั้นเก็บเป็นห่อนรายะนะพาไปแน่เมื่อนั้นถ้าเป็นเราพาไปเมืนั้นดูปุ้ยพาไปเมื่อทวิตนะนกลมของโบเฮนโบ่จังหัดอันปหาชันใหญ่ก่อนซีเมงปากก่อนช่วงตักมเดิร์นโซนบอลโซนที่นี่มันว่ระยะช่อนที่สองไปพูดเราตัดต่อที่ปอนนะรับมันยึดแมรีนะฮ้มันจะจป

พังปาเพิ่มกรีปไลพังเพกาบ้อนยาไปจ่ายพุ่นนั่นบอกเยาดเยวก็ตังเทียบระรวเยาวก็ต้งทีละรวยแต่เทียบทั้งเปลาะเตอะนี่ไม่ังไปีเนียอะไรเลยดูอันไหนบุคคื่อบกระจองห้ขอบคุเนจะพักพุ่นักชั้นระพุ่นกมไฮไม่ชันพี่ชาวบล็อชั้นพี่ได้สิบหีมลสั เนี่ยล่ะกเด็เดียบในนี่าเด็เดียบมาเต็มวงบงเลยมันจะตัดมันจะโดงรามันอะตัดเลยจะอบเบียอีปพกเลยแซบหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มเผามื่อเผากับลมกับแหงขนาดแบบนี้แหละหากินยานกับลมเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเริ่มใช้ข้าวทรงการ บุกไปแห่งบันไดพี่น้องเอ้ยไปทางไหนตอนเช้าได้ยังแน่มารอบนี้อยู่เช้าว่าให้เข้าป่าได้บุไดเลยบุไดไปไหมบอกแล้วนะพืเก็บนกนำคอยนี่แหละอาหารประมาณชาวชาฮาโตประมาณนี้แหละนกกระหอกนกเรืองละลายได้นี่ประมาณสามโลประมาณนี้แหละนี่ 没的。 ใจขนาดเลยเกือปลอดเหือจักตกพอดีเท่าน้นมัดไหวฉันบรมัดจักนาตกน้ำในกระซียหายเกือปลอดพี่น้องไปลมแห้งกว่าเก่าอีกโอ้โถยังมีเหือใหญ่อีกมาครับทำงานเราเพระาะว่ามาล็อกนี่นักเก้าคนแบ่งกันขี่เพือเพื่อเทาน้าห้าคนเพื่อใหญ่น้าห้าคนบึ่งนะเกือปลอดคเนื้อใหญ่ชำหนีไใคร็อกกันอีกผู้ เกือบเกือหน่อยเป็นอะไรฮู้ซึกน,นี่ได้ไอ้ยงังว <c oughs> ้วเขาหนักผมเป็นยังดอกแต่เราเป็นห่วงแขกท่านแมนแต่ว่าไทยดอกแขกแต่ละคนใส่เสื้อชุดสูทหมมีแต่เราเจ้าพ่อมีแต่เสื้อสูทเจ้าทิด <c oughs> มีเสือ้อสูทเกือบปรลอดแล้วมาฮอนแล้วพี่น้องเลยพอดีมันนี่กะได้พาให้กอ,อกให้มะพิ่งได้กอกสามชีโตอยู่เลยคอน้ำเปินคอกินน้ำเปินคอกตัวเดียวนะ ที่เมื่อพากให้ครอบครัวหรือว่ายกลูกสามคนนั่นแหละเป็นเอาไหมกับมียังมาพักมาตอนก่อนอื่นหมดขอบใจพอมีพี่น้องผู้ติดตามและอับสนอีกซีเก่าหรืวอว่า EP ใหม่ขอให้ยินดีแห่งขอให้ทึกเลขทุกเบอร์ได้เงินรายเก่าไปพรอกันไปดนูนะบาย